Super God Gene ตอนที่ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ หานเซินขี่หลังกิเลนโลหิตและตามหลังหลันไฮซินไปอย่างช้าๆ เขาทำเหมือนกับว่าไม่ได้ใส่ใจอะไร แต่ความจริงแล้วเขาไม่รู้ว่าวัตถุนั้นอยู่ที่ไหน ดังนั้นเขาจึงแกล้งทำเป็นไม่รีบร้อนอะไรเพื่อที่เขาจะได้อยู่ด้านหลังของหลันไฮซิน สิ่งที่ทำให้หานเซินสับสนก็คือ หญิงแก่เผ่าไซเรนที่อยู่ข้างหน้าไม่ได้พาพวกเขาออกไปจากดาววอเตอร์โซน พวกเขากำลังมุ่งหน้าเข้าไปในท้องทะเลแทน นี่สมบัติของเผ่าไซเรนอยู่ที่ดวงดาวแห่งนี้อย่างนั้นหรือ ถ้าสมบัติเหล่านั้นอยู่ที่นี่จริงๆ แล้วทำไมพวกเขาถึงยังไม่เอามันมาอีก หานเซินคิดอยู่ชั่วครู่ หลังจากนั้นเขาก็รู้สึกตัว บางทีหลันไฮซินและคนอื่นๆ อาจจะไม่ได้เป็นเจ้าของวัตถุโบราณนั่น บางทีพวกเขาอาจจะไม่ได้นำมันมาที่นี่ แต่โบราณวัตถุนั้นยังคงอยู่บนดาววอเตอร์โซนตั้งแต่ที่พวกเขามาถึงแล้ว หานเซินครุ่นคิด และเพิ่มอีกคำหนึ่งเพื่อนึกถึงรายละเอียดต่างๆ แต่ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆ คนที่ครอบครองโบราณวัตถุก็น่าจะมอง ว่าน่าจะเป็นแม่ของไปอี้ แต่ทำไมแม่ของไปอี้ถึงไม่มอบวัตถุโบราณให้กับลูกชายคนเดียวของเธอ จากบันทึกของไปอี้ ดูเหมือนว่าเขาจะไม่รู้ว่าวัตถุโบราณอยู่ที่ไหนกันแน่ แต่คนที่รู้กลับเป็นหลันไฮซิน สถานการณ์ทั้งหมดนี้มันไม่สมเหตุสมผลเลยสักนิด หานเซินคิดเกี่ยวกับมันเพิ่มอีก แต่เขาไม่สามารถอธิบายความสมเหตุสมผลได้ ด้วยเหตุนั้นเขาจึงตัดสินใจตามน้ำไป เขาจะปลาบปลื้มอย่างมาก ถ้าเขาได้วัตถุโบราณมาเป็นของตัวเอง แต่มันก็ไม่เป็นไร ถ้าเกิดเขาไม่ได้มันมา เพราะยังไงมันก็ไม่ใช่ของเขาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ด้วยการนำทางของหญิงแก่เผ่าไซเรน หานเซินและคนอื่นๆ ไปหยุดอยู่ใกล้กับภูเขาลูกหนึ่งที่อยู่ในทะเล หานเซินขมวดคิ้วและมองไปรอบๆ หานเซินคุ้นเคยกับภูเขาลูกนี้ ครั้งก่อนที่เขามาที่นี่ได้นั้น ได้ตามหลังหอยสังภูเขามา ความจริงแล้วที่นี่คือที่ที่เขาฆ่าหอยสังภูเขา และหอยสังคริสตัลสายรุ้ง แต่ครั้งก่อนหานเซินอยู่ทางด้านซ้ายของภูเขา แต่ตอนนี้เขายืนอยู่ที่ทางด้านขวาของภูเขาแทน หอยสังคริสตัลสายรุ้ง ไม่มีทางเกี่ยวข้องกับโบราณวัตถุนี้หรอกใช่ไหม หานเซินคิด เขารู้ว่ามีบางสิ่งที่แปลกประหลาดมากกำลังเกิดขึ้น ไปอี้ไล่ฆ่าซีโนเจเนอิกระดับสูงทั้งหมดของดาวเวอร์เตอร์โซน แต่ที่ภูเขาลับลูกนี้กลับมีซีโนเจเนอิกระดับราชัน สองตัว และระดับเทพเจ้าอีกหนึ่งตัว นั่นถือเป็นอะไรที่ประหลาด องค์หญิงมันไม่มีอะไร หญิงแก่เผ่าไซเรนออกไปตรงหน้าภูเขาก่อนที่จะโค้งกลับมาคำนับหลันไฮซิน หลันไฮซินพยักหน้าและมอบเป่าเอ๋อให้กับองครักษ์หญิงเผ่าไซเรน หลังจากนั้นเธอก็เดินไปตรงหน้าภูเขาและถอดสร้อยคอออกมาจากคอของเธอ สร้อยคอนั้นดูเรียบง่าย โซ่สีแดงของสร้อยคอประดับด้วยจี้หินสีฟ้า มันไม่ได้ส่องประกายเหมือนกับอัญมณี ดังนั้นมันจึงไม่ได้ดูเป็นพิเศษอะไร ถ้าหลันไฮซินไม่นำมันออกมาในตอนนี้ หานเซินก็ไม่มีทางรู้เลยว่ามันเป็นของสำคัญ เขาจะเดินผ่านมันโดยไม่เหลียวมอง ถ้ามันวางอยู่ด้านข้างของถนน มันดูธรรมดาเกินไปกว่าจะดึงดูดสายตาของผู้คน มันมีรูสามเหลี่ยมขนาดเล็กอยู่ที่ไหล่เขา และหลันให้ซินก็สอดหินสีฟ้าเข้าไปข้างใน หลังจากนั้นก็มีเสียงดังตุ้มขึ้นภายในภูเขา ภูเขาใต้น้ำทั้งลูกเคลื่อนไหว และเผยให้เห็นเส้นทางที่มืดมิด บันไดนำลึกลงไปใต้ภูเขา และเมื่อหานเซินพยายามมองลงไป เขาก็เห็นแต่สีดำสนิทเท่านั้น นอกจากนั้นน้ำทะเลก็ถูกแยกออกด้วยพลังที่มองไม่เห็น บันไดนั้นแห้งสนิท หญิงแก่เผ่าไซเรนค่อยๆเดินลงบันไดไป และหลันให้ซินก็พาเป่าเอ๋อกับเผ่าไซเรนอื่นตามหลังไป ขณะที่ลงบันไดไปหานเซินก็ขมวดคิ้วและมองไปรอบๆด้วยความรู้สึกกังวลต่อบางสิ่งที่มองไม่เห็น แต่เขาไม่สามารถบอกได้ว่าอะไรกันแน่ที่ทำให้เขารู้สึกแบบนั้น หานเซินเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเอง ถ้าเขารู้สึกไม่สบายใจแบบนี้ มันก็ต้องมีอันตรายบางอย่างซ่อนอยู่ภายในที่แห่งนี้อย่างแน่นอน แต่หานเซินยังสัมผัสถึงการมีอยู่ของสิ่งมีชีวิตที่อยู่ที่นั่นไม่ได้ บันไดของพวกเขานำลงไปเรื่อยๆราวกับว่ามันไม่มีที่สิ้นสุด ผู้คนส่องสว่างในความมืดมิด แต่แสงของพวกเขาเป็นแค่ส่วนเล็กๆของบริเวณรอบๆเท่านั้น และแสงของพวกเขาก็ไม่สามารถเจาะทะลุความมืดออกไปไกลเกินกว่าระยะได้ หานเซินมองไปยังบันไดที่มืดมิด และเขารู้สึกราวกับว่าตัวเองกำลังเดินลงไปในปากอสูรที่ชั่วร้าย ลิลลี่นั้นหวาดกลัวอย่างมาก เธอพยายามที่จะยืนใกล้ๆกับกิเลนโลหิต เธอเกือบจะพบว่าตัวเองเกาะบนขาของหานเซิน โดยปกติแล้วเธอจะหวาดกลัวต่อกิเลนโลหิต และพยายามอยู่ห่างจากมันไป มันเห็นได้ชัดว่าความมืดทำให้เธอรู้สึกกลัวอย่างมาก ในสถานการณ์อื่น หานเซินคงจะพยายามปลอบขวัญเธอเรียบร้อยแล้ว แต่ตอนนี้เขากำลังปลอมตัวเป็นไปอี้ และไปอี้ไม่ใช่คนที่จะแสดงความเห็นอกเห็นใจใคร ด้วยเหตุนั้น หานเซินจึงแกล้งทำเป็นว่ามองไม่เห็น กลุ่มของพวกเขาเดินลงบันไดไปอย่างเงียบๆ หานเซินไม่แน่ใจว่าพวกเขาเดินทางมานานแค่ไหนแล้ว แต่พวกเขาคิดว่ามันผ่านมาอย่างน้อยๆ แปดชั่วโมงก่อนที่พวกเขาจะเห็นแสงสว่าง พวกเราเกือบจะถึงแล้ว หญิงแก่เผ่าไซเรนดูดีใจ เธอเคลื่อนที่เร็วขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อย แสงในความมืดนั้นสว่างขึ้นเรื่อยๆ และหลังจากที่เดินไปอีกครึ่งชั่วโมง หานเซินก็เห็นสิ่งที่อยู่ในแสงนั่น มันเป็นปราสาทคริสตัลที่ดูเหมือนกับออกมาจากเทพนิยาย ทั้งปราสาทอาบด้วยแสงศักดิ์สิทธิ์และเมฆที่ถูที่ดูลึกลับ มันดูเหมือนกับบางสิ่งที่ออกจากแผ่นดินแห่งความฝัน เมื่อหานเซินและคนอื่นๆเข้าไปใกล้ พวกเขาก็เห็นว่าเหนือประตูของปราสาทคริสตัลนั้น มีป้ายเขียนเอาไว้ว่าปราสาทคริสตัลจริงๆ เมื่อมองไปที่ปราสาทคริสตัล หานเซินก็รู้สึกค่อนข้างกังวล หัวใจของเขาเต้นรัว ปราสาทคริสตัลนั้นโปร่งใสทั้งหลัง ราวกับว่ามันถูกสร้างขึ้นมาจากคริสตัล เขาควรจะมองทะลุผ่านเข้าไปข้างในได้ แต่เมฆและประกายสี สีรุ้งที่ลอยอยู่ในปราสาททำให้มองไม่เห็นสิ่งที่อยู่ภายใน แสงสีรุ้งนั้นทำให้หานเซินรู้สึกตกใจเล็กน้อย มันดูเหมือนกับสายรุ้งของหอยสังระดับเทพเจ้าที่เขาฆ่าตายไป และคริสตัลปราสาทก็ดูเหมือนจะเป็นวัสดุเดียวกันกับเปลือกหอยคริสตัลสายรุ้ง นั่นเป็นแค่เรื่องบังเอิญอย่างนั้นหรือ หานเซินสงสัย แต่เขาไม่คิดแบบนั้น ตอนนี้หานเซินเริ่มรู้สึกที่จะลังเลที่จะเดินหน้าต่อไป ถ้าหอยสังคริสตัลสายรุ้งเป็นซีโนเจเนอิกจากปราสาทคริสตัลนี้แล้วก็มันก็อาจจะมีซีโนเจเนอิกระดับเทพเจ้าซ่อนอยู่ภายในนั้นอีก หานเซินหันมองที่เป่าเอ๋อและนกแดงน้อยบนไหล่ของเธอ พวกเธอดูไม่ได้กังวลอะไรเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้ ซึ่งนั่นทำให้หานเซินรู้สึกโล่งใจขึ้นมาหน่อย ขณะที่หานเซินกำลังคิด กลุ่มของพวกเขาก็ไปถึงหน้าประตูปราสาท และหลังจากนั้นหลานให้ซินก็หันมามองหานเซินถึงตาเจ้าแล้ว หานเซินสะดุ้ง เขาไม่รู้ว่าหลันให้ซินหมาย หมายถึงอะไร แต่เขาไม่สามารถแสดงความสับสนออกมาได้ ดังนั้นเขาจึงมองไปที่ประตูของปราสาทคริสตัลและแกล้งทำเป็นว่ากำลังครุ่นคิดอะไรบางอย่าง เจ้ามาถึงที่นี่แล้ว เจ้ายังมัวรออะไรอีก นี่เจ้าไม่เชื่อใจแม่ของตัวเองอย่างนั้นหรือ ถ้านางไม่ได้ตั้งใจให้ประตูของปราสาทคริสตัลเปิดได้เฉพาะเลือดของเจ้า ข้าก็คงจะไม่ยอมรับคำร้องขอของนาง หลันให้ซินมองไปที่หานเซินตอนนี้เมื่อเจ้ารู้ว่าปราสาทคริสตัลอยู่ที่ไหน เจ้าก็คิดจะเพิกถอนข้อตกลงของพวกเราอย่างนั้นหรือ